สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาเก็บมะเขือเทศน้อยอีกแล้วนะคะ ทุกครั้งก็เราก็เก็บเนาะ แต่มันได้ทีละนิดทีละหน่อย วันนี้ก็เห็นมันสุกเยอะนะคะพี่น้องจ๋า กูรูก็เอาผ้าคลุมไว้เนาะ ไม่งั้นนกมากินเราก็ไม่ได้เก็บเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สุกสวยๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า มะเขือเทศน้อยหรือว่ามะเขือเครือนะ มะเขือส้มน้อยหรือว่ามะเขือเครือนะคะพี่น้องจ๋า เอาไปย่าง เอาไปจี่ใส่น้ำพริก แล้วก็ย่างปลาทูเค็มใส่ด้วยนะคะ มันจะอร่อยมากๆ เลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ลวกผักจิ้มด้วย มะเขือน้อย มะเขือเทศน้อยเนี่ย มะเขือเครือเนี่ย ใส่แกงขนุนก็อร่อย เอาใส่ส้มตำก็อร่อย เอาไปใส่น้ำพริกก็อร่อย ย่างแล้วก็ไปใส่น้ำพริกนะคะพี่น้องจ๋า มันจะอร่อยมากๆ นะคะพี่น้อง ต้องเอาพริกแห้งมาคั่วก่อนนะคะ แล้วก็ย่างปลาทูเค็มใส่นะคะพี่น้อง มันจะอร่อยมากเลย แล้วก็ลวกผักจิ้มนะคะ ถ้ามีมะเขือ อะไรอย่างเงี้ย เอาไปจิ้มนะ อร่อย แล้วก็ผักกวางตุ้งดอกอะไรอย่างงี้นะ เราเอาไปลวกแล้วก็เอามาจิ้มน้ำพริกมะเขือส้มน้อยนี่นะคะ มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศน้อย อุ้ย มีหลายชื่อค่ะ แล้วแต่ใครจะเรียกยังไงเนาะ มะเขือเทศน้อยก็ได้ มะเขือส้มน้อยก็ได้ มะเขือเครือก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า สวยงาม แค่นี้ก่อนนะคะ กูรูจะเก็บก่อนนะคะพี่น้อง วันนี้เราก็จะเก็บขายอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่องเล็กๆ ของกูรูนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ